ศลเด้อบาดนี้พี่น้องปองไป ญาติดีพี่น้องเมาลมเมาห่มมาอ้อมเอามาเอื้อนเอาอีเมจำนงเฮาให้เพิ่นได้ลงมาล่องมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล สาธุเด้อข้าก็วิ่งว่อนใส่ยินท่าอยู่เทิงแทนตัวเทพพยาดาทั้งสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินพระแม่นางธรณีผู้กำน้ำไม่กินผู้กำดินในอยู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเฮี้ยนเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งสถิตทั้งหลายก็ได้ยินเสียงผู้กาเอื้อนขานอันเสื่อนท่านแล้วขอท่านทั้งหลายจงเปิดจิตเปิดทางให้เจดวงจิตวิญญาณเมียจำนงกองคำให้ว่าได้ลงมาล่องมารับส่วนบุญส่วนกุศล จากญาติดีพี่น้องจากพ่อบุญธรรมจากเมียสมควรจากพ่อปฐมพงษ์จากญาติดีพี่น้องผู้ใหญ่บ้านในท่านสั่งแต่งหาเด้อเอาตีข้องเปิดทิศเปิดทางให้เราจังสามเตียนเนี่ยผู้นั่งอยู่ไกลของอีเมย่ายเอาตีข้องเด้อเอาปักถูกใส่ผ้าเข่าซะเด้ออีพ่อบัด นี่ บัดนี้ เอาละในตอนนี้ ละเอาจังหวัดถึงกำบอนนี้ ละดอกเย็นปองเปลี่ยนกองกาละเอิ้นวิญญาณผู้เพิ่นตายให้เพิ่นโมทนา นอมแนว ฝูงคุณโยมพ่อมากลอมอย่าเสียวเสียงให้ตั้งเทียงเลดือญาติพี่น้องตลอดเทียง ให้เพียงพร้อมความกระจาย อันตาเวียนที่ได้ตัวแต่งไว้ ใต้เทียนซองบูสามอาตมาสิไก่กอดแจกทานวันเอินแนวสิกว่าเตือนจึงทานแน่ดวงวิญญาณให้คงอวยดวงวิญญาณเมียจำนงกองขามพวกเพิ่นหมดหมดมวย ก็วางเพิงดอกเพิงหอมแน่เมียจำนง อันตอนนั้นเนี่ยคงสีอุก อังออมเนี่ยมอยากจางตายป่า เดนุ โอ้ยเดียก็จำเป็นลาอลี กหนีบ่มี ได้ ซาเลือไว้ต้องเจอพร้อมนะบ่วันใด กับมือ หนึ่ง ถึงเขากำจะต้องทอน บ่มีแนวพอสิฝืน เมียจำต้องเอ้ยไปขอกับละบ่ฝืนแนว นอนว่าแต่ นิรันดร์ แสนสงสารเด้อ แสนสงสารเด้อต่ออยู่บอนได้ จงฟังบางแนว คือว่าเมื่อนี้นั้นเนี่ยพอบุญธรรมเมียสมควรพอปฐมพอปฐมพงพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องกำลังสั่ง มาทุนดอกแจกหวานทรณี เทียบทานเนี่ยตายังตายจงซอยหา จางว่าสาธุ สาธุสาธุ โอ้โห ดวงวิญญาณเมียจำนงกวางคำนั้น แนว อยู่ทางในกันแล้วยาเมียงสิอยู่ฟังฝ่ากะตามถอดจงคอยมอง คิดเห็น เก็บอินข้าวตั้งแต่เกีย เกียรเอียนเขาตั้งแต่เกียมเนี่ยตอนเจ้าอยู่ยังเป็นคนเดียว เยี่ยม นะเคยอาศัยใส่ พิงวังเพื่อเยียงเจ้าของมวย เมียจำน้องเอ้ย ตั้งแต่ยังอยู่น้ำด้วยเนี่ยการงานบอกกันก็ มาจิตหอดเนโน โอ้ยเคยกินข้าวดอกความปามเนี่ยเคยกินปลาดอกความกลางแต่ข้าวกินดอกก้อนหลังแนวการคิดไปคิดมาหัวใจญาติพี่น้องนะหัวใจลูกหัวใจผัว มันลดทุกข์สั่งมัง น้องเนียนอาในสวงขาดเมียจำนุ่งเอ่ยคนงามเอ่ยต่อเจนีมนะบ่มีวันเสียนกันเสือว่าตายสลายล้างเนี่ยเมียจำนงกวางคำเอ้ยเมียวิญญาณเจ้าไป ข้างเนี่ยอยู่ทางใดก็ตามสร้างคืนมา เด้
มาเด้อ
อ
มาลองมาหับเอาบุญเด้อแม่เด้อ มาเด้อมาห้องมาหับเอาบุญเด้อ เอาเอิญเอาอีแม่ของเฮามาเด้อ
โอ้ยมาบ่เห็นลอบลาง อ่านปงปองกะบ่ตี เมียจำนงเอ้ยเธอว่าในในเอ้ยเมื่อนี้เนี่ยเป็นเมื่อเมียนดอกมันใส แล้วได้เลยกระเตรียมทานในวันปล่อยจนหมดสิ้นแนว พ้นสิ้นทานในวันนี้เนี่ยอานิสงส์ทุกสิ่งอย่างเมียเอ้ยสิขอวางแก่เจ้าว่าอันพงปองบอกห่วงยังแนว จางว่ามา มา เดิมเนว่ามา เดิ
มาเด้อ
ม
มาเด้อมาลองมาหับมาห้องเอาบุญเด้อ มาเด้อ
เอาจังมาในตอนนี้ ดวงวิญญาณเมียจำนงกำลังใหญ่กายลงมือจนอ่อน โอ้ยพอปะเนียนกองบุญเลี้ยว พอปะเนียนญาติพี่น้องเลี้ยวว่าวิญญาณเจ้าสิเต้าคืน เนียว เอาละในตอนนี้ ขอขอบอนเอาวสานเนียว ขอเทศทรงดวงวิญญาณคุณเมียจำนงกวางขามให้เปิ้นเอาตนกามแล้วตาวขึ้นสวรรค์ฟ้า
เอายับเขามาจับผ้าเข่าไว้เด้ออีแม่เราสิได้สั่งได้ล่าวันนี้มีแนวใดสิเว้าสิจาน้ำเล่ากะเว้ากะจาน้ำเล่าเด้
พอ
อ
ปฐมพงเอ้ย ศีลปัสสอนเอ้ยสัวปิศลาเอ้ยยับเข้ามามานี่ โลกเมีย เอ้ย ยับเข้ามา มานี่ ยับเข้า มา เมียสีสังเมียสีสัง โอ้ยอย่ามานั่งไกล ไกล เมียสิได้ว่าสังลามนะลูกลูกเมียสุขคนเอ้ยลูกให้ห่างพอเดินเออ พอให้ห่างลูกเดินนะศีลปัสสอนเอ้ย โสภิสลาเอ้ย น้องให้ห่างพี่เดิน พี่ให้ห่างน้องเดินนะให้เว้าพองพองดองกันเด้อลูกเมียเด้อนะมีแนวใดในเปิดสา อย่าด่ากันวันเสาร์ บ้านเนี่ยก่อนสิเน้นอาเอินนะว่าเมียจำนงเจ้าบ่อยู่เจ้า บ่อยู่ตู่ลอยลูกแก้วเมียลา แล้ว
เอาปล่อยมือซะเด้อให้เพิ่นไปดีซะบัดนี้
ให้ยอดีนั่นละเด้ บ ไป ก่อนเด้อ
ไปก่อนเด้อ